ไว้แม่มีตะขบมาฝาก นี่แม่มีตะขบมาฝากไว้กินเป็นไหม กินเป็นไหมตะขบ นี่แม่เก็บตะขบมาฝากเว้ย เห็นไหม กินเป็นไหม ตะขบอะ อยู่ในเปล่า ลองไหม มันหวานหวานนะเว้ย มันหวานหวานนะมันหวานกว่าลูกหม่อนนะ หวานกว่าลูกหม่อนนะ กินไหม ลองดูดิ มันหวานนะลูก เห็นไหม อ้าวมอง <laughs> ไปบอกกำลังทดสอบระบบอยู่กำลังประมวลผล <laughs> ไปบอกกำลังประมวลผลอยู่ มันคืออันใดอ่ะ มันคืออันใด ประมวลผลเสร็จยังลูก ฮะ ประมวลผลเสร็จยัง เอ๊ะประมวลผลยังไม่เสร็จอ่ะ ไม่กิน อันนี้แม่ งั้นเดี๋ยวลองเก็บลูกหม่อนดู เดี๋ยวลองเก็บลูกหม่อน นี่ลูกหม่อนเขา นี่ลูกหม่อนเขา อ่ะ อันนี้หม่อนเรา เห็นไหม พอเป็นหม่อนแล้วกินเลยมันก็สีแดงเหมือนกันนะเว้ย พอหม่อนแล้วกินเลย แล้วตะขบไม่กินอ่ะอันนี้ตะขบ เออ <laughs> มันหล่นอ่ะ แล้วเว้ยไม่ชอบกินของหวานนะ รสเนี้ย อ่ะ ไปดิ มันกลิ้งหนีอ่ะเว้ยลูกมันกลมมันเลยกลิ้งหนีอ่ะลูก ไง แม่อร่อยเท่าลูกหม่อนใช่ไหมลูกหม่อนอร่อยกว่าเหรอ ลูกหม่อนอร่อยกว่าเหรอเว้ย เออนี่ได้กินตะขบไหม มากินตะขบไหมตะขบกับลูกหม่อนอะไรอะไรวะกัน กินตะขบเลยนี่เนี่ย อ่ะ มีอัญชันเยอะเลยเว้ย มีอัญชันเยอะ มีอัญชันเยอะอยู่ เก็บอัญชันก่อน นะ ของโปรด ของโปรดคือดอกอัญชัน อ่ะ แม่ไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวบ๊ายบายแม่ตื่นมานะ เดี๋ยวบ๊ายบายแม่ตื่นมานะ ไหน โอ้ ลูกหม่อนลูกนี้มันแดง นี่ พี่ทางมากินไหม อ่ะ ให้พี่เว้ยดีกว่าเนาะ เอาใจพี่เว้ย เดี๋ยวพี่เว้ยไม่ได้อยู่กับแม่ละ เอ๊ะ ไม่ได้อยู่กับแม่ได้ เดี๋ยวเอาใจไว้ก่อน เออ งับมือ เอาใจไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ได้อยู่กับแม่ละ ไปนะ ไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวแม่ออกมาใหม่นะ ไปนอนก่อนนะ คือเดี๋ยวออกมาใหม่นะ ก็คนตัว อร่อยเหรอพี่เว้ย เนี่ยกินกล้วยอร่อยอะ อร่อยไหมคะ แล้วจะเอาขาดันน้องออกทำไมเว้ย พี่เว้ยดันน้องออกทำไมลูก กินด้วยกันน่ะเต็มจาน เออ ฝนตก เล่นน้ำฝนกันเหรอลูก หือ เอาเวลาหูคึกคักเลย ที่แดดออกเราพากันหลบนอนเชียว ฝนตกแล้วออกมาเล่นน้ำฝนเหรอ <laughs> ฝนตกแล้วออกมาเล่นน้ำฝนกัน ใจต้องให้ฝนตกทุกวันเด็กๆจะได้กินข้าวฮะ เนี่ยหนูเว้ยในรอบ2 เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกิน ไม่ต้องป้อนด้วย กินเองไม่ต้องป้อนด้วยกินเยอะๆเลยนะเว้ย อันนี้หนูชื่อเถิงปล่อยออกดีไหมเนี่ยมีใครสนใจชื่อเถิงไหมเนี่ย3 ขวบเนี่ย ชื่อเถิงเป็นผู้ชายสวยด้วยเนี่ย แข็งแรงทุกอย่างอเลิศปวงปิงด้วยเนี่ย มีใครจะสนใจชื่อเถิงไหมปล่อยออกดีไหมอ่ะ จะหาตัวเมีย ชื่อเถิงเป็นผู้ชายอันนี้เหล่าหูครับ เหล่าหู4 ขวบแล้วเนี่ย ขึ้นหลังแต่ตัวผู้ไม่ขึ้นหลังตัวเมียเลย กินเยอะๆนะเว้ย เนี่ยครั้งแรกของไอ้2 เดือนนะที่เธอเริ่มกิน อาหารหลัก อาหารเม็ดผสมหญ้าแห้งคืออาหารหลักปกติจะให้กินอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลย เธอหยุดกินมา2 เดือนแล้ว หนุบหนับหนุบหนับ อันนี้ แม่ผสมให้นั่นให้กิน กระเจี๊ยบเขียวจะได้เป็นเมือก ผสมกระเจี๊ยบเขียวเข้าไปด้วย ไปอยู่ต่างจังหวัดทำไงเว้ยเอ้ยอย่ามาหยุดกินอย่างนี้ไม่ได้นะลูก นี่วันนี้พี่เว้ยมีเพื่อนกิน นี่พี่เว้ยมีเพื่อนกิน ชื่อเถิงจะไปไหนลูกอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ พี่เถิงอิ่มแล้วเหรอ พี่เว้ยมีเพื่อนกินด้วยนะ มีเพื่อนกินด้วยแล้วอร่อยเลย ต้องฝึกให้เราหูกินกับพี่เว้ย ชื่อเถิงกินต่อลูก ชื่อเถิงกำลังจะโต3 ขวบกว่าแล้วเนี่ย จริงๆ3 ขวบมันต้องโตกว่าตัวนี้อีกนะ ยอมโตแต่ตอนนี้กำลังโตฟึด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 สวยเลยชื่อเถิงของแม่สวยเลย เต่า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 